สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพร้อมกับพัสดุกล่องอันใหญ่บึกเลย อย่างที่บอกไว้ใต้ description box ของคลิปที่แล้วว่าจะมาแกะบั้มอ่า ก็เลยมาแกะบั้มค่ะ ซึ่งอัลบั้มที่แกะก็คือ Treasure อัลบั้มเต็มของน้องสมบัตินั่นเอง ซึ่งตื่นเต้นมากๆแบบมากๆเลยเราได้บั้มไวมากๆเลยทุกคน คือเราไม่ถึงเดือนเลยมั้ง ประมาณไม่ถึงเดือนจริงๆ คือได้ของไวมากๆ เราสั่งจากร้านนูน่าย่าใน Twitter เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ เราสั่งเป็นรอบที่สองแล้ว คือรอบแรกเราสั่งเป็นบั้มน้องสมบัติ chap สามอ่า ก็คือร้านนี้ไว้ใจได้ทุกคน ไม่โกง ไม่โกง แล้วก็แพ็คดี คือเรียบร้อยอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ว่าเราสั่งร้านไหน สำหรับอัลบั้มเต็มก็ออกมาทั้งหมดสามเวอร์ สีสันสดสวยมากๆเลยทุกคน ก็เออนั่นแหละ สวยมาก คือเราอะสะดุดตากับสีเขียวมากๆๆตอนแรกจะซื้อสีเดียว แต่ว่า เอ้ย ของมันต้องมีก็เลยสามสีไปเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ในเว็บ K-Town คือเอาจริงๆแต่ละเว็บอะก็จะมีของที่เป็น benefit ไม่เหมือนกัน อย่าง K-Town ก็จะเป็นการ์ดใช่ไหม ก็เรารู้สึกว่าเราอะสั่งจาก K-Town ตลอดเลย ตั้งแต่ chap หนึ่งยันบั้มเต็มก็สั่งจาก K-Town แล้วก็ได้ K-Town มาตลอด แล้วเราอะก็อยากได้ซาฮีบ้างอะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซาฮีเลยอะแบบมันน่าเศร้าปะคือเราต้องสั่งอีกกี่สิบบั้มหรอ เราถึงจะได้ซาฮี แต่ว่าได้ใครเราก็รักหมดเลยนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเราอยากได้ซาฮีอะคือสีบั้มสำหรับเราสวยมาก โดยเฉพาะสีเขียว มันแบบโอ้โห เลือดนีออนมันเข้มอ่ะเนอะ ก็เลยรู้สึกว่าสีเขียวสวยมาก แล้วก็ตอนแรกเราจะซื้อแค่สีเดียว แต่ เอ้ย เราพูดไปหรือยังว่าเราจะซื้อแค่สีเดียว เราพูดไปแล้วนี่ เออไม่เป็นไรทุกคน เราแค่อยากหาอะไรพูดให้มันรู้สึกไม่ว่างอ่ะ อืม ซึ่งเสียงพัดลมก็ดังเหมือนเดิม ดังตลอดกาลแล้วก็ตลอดไป คือเราไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ไงทุกคน อืม เฮ้ย ไม่จำเลย นั่นแหละ ก็แกะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแต่ละบั้มกัน โอเคอันนี้เป็นบั้มแรก โอเค เป็นบั้มเวอร์สี blue หรือว่าสีฟ้านั่นเอง การ์ด K-Town ที่ได้ก็คือฮารุโตะ
โอ้ยดูตัวดีมาก น่ารักมากเลยทุกคน โอ้ยดูตัวนี้ดีมาก ไม่ไหวต้องเก็บนะคะ ต้องเก็บเท่านั้น
มันก็จะมีเสียงพากย์ในคลิปด้วย แล้วก็เสียงที่เรากำลังพากย์อยู่ตอนนี้ปะปนกันไปเนอะเรารู้สึกว่า วาย จี ทำบั้มดีมาก คือมันดีมาก มันสวยมากสำหรับเรา มันแบบ เอ้ย มันดีอะ เออ แล้วก็เนื้อกระดาษดีมากๆมากๆเลยนะทุกคน
กระดาษดีมาก เราขอเปิดให้ดูเร็วๆนะคะ คือเดี๋ยวเราจะไปดูแยกต่างหากหนึ่งสองสามโยชิอุ๊ยดีมากเลยทุกคน มันเป็นแบบแม่เหล็กนะ เฮ้ยแม่เหล็กปะ
มันแบบปุ๊บ ได้ปกอันนี้เป็นพี่โยชินะคะ ไปกัน ตื่นเต้นว่ะ โอ๊ยแป๊บนึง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 ปิดไปก่อนปิดไปก่อนปิดไปก่อนโอเคอันนี้สติกเกอร์ ดูนี้ก่อนก็ได้ ชินชิน น่ารักมาก กากา ชินชิน เจ้า โอ้ยสวยจัง เจนเจนโอ้ยจองอูอีกแล้วน้องลูกจองอูปึงปึง อันนี้ เจนเจน ได้แล้วธรรมดาหัวใจอ่ะ ใส่ ขาจ้า ใส่ค่ะ คือแบบเป็นคนที่แบบอันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์ คือเป็นคนที่เปิดการ์ดเอ้ยเปิดบัมแล้วไม่ค่อยได้เมนอะต่อมาเป็น อันนี้ พี่ซอกโอ้ my god โอ้ยมือสั่นไม่หาย ก็คือนี่ก็คือพี่ซอกนะคะ อันนี้เป็น เป็นแบบนี้ something น่ารักมาก อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นรูป อุ้ยเนื้อกระดาษดีมาก เนื้อกระดาษดีมากเลย อ่าฮะซาฮี ชุด นกก็น่ารัก จบ แล้วก็เดี๋ยวมาดู baby baby จริงๆมันแกะได้นะ นี่ น่ารักอะโอ้ยนี่แหละค่ะเสร็จแล้ว สวยมากมันไม่ได้แจ๊ดขนาดในกล้องนะทุกคน มันแจ๊ดน้อยกว่าแต่มันสวยมาก อึ๊บ โอ้ยสวยมาก เห็นไหมเนี่ย สีในกล้องมันแจ๊ดมากเลย ไม่เห็นไม่เห็นโอเค หนึ่งสองสาม โอ้เจ้า จริงๆ <laughs> น่ารักมากโอเคเดี๋ยวมาดู ตรงนี้กัน สติกเกอร์ โอ้ยไม่ซ้ำเลยนี่ขอให้ไม่ซ้ำนะว่าสุดท้าย นี่ หนึ่งสองสามปิ้งปิ้ง เจ้างูอีกแล้ว น้อง จินยู จินยูนะคะจินยูนี่ จินยูสองใบเลยมันเป็นได้ยังไงเนี่ย นี่ โอเคแล้วก็อันนี้ อุ๊ยเห็นละ จีฮุนโอ้สดใสมาก แล้วก็ baby เป็น baby จองอูนะคะ ปักจองอูปึ้งปึ้ง แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะตรงนี้เหมือนกัน ปั้นสุดท้าย อุ้ยพี่ซอกดีมากเลยรูปนี้ สีแบบแสบตามากสวยมาก อุ้ยใครเนี่ย โดยอง น้องโดยอง อยากได้ baby ของซาเฮียสงสัยต้องไปแลกไม่เป็นไร หนึ่งสองสามปึ้งปึ้งโอ้ได้ยูชิเหรอ โอ้ย baby ยูชิน่ารักมาก โอ้ยโอ้ยน่ารักมากโอเคดูนี่ก่อนหนึ่งสองสามห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำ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 จะดีมากแต่ถ้าซ้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวหาแลกแต่ว่าห้ามซ้ำขอห้ามซ้ำห้ามซ้ำห้ามซ้ำปึ๊บปึ๊บซ้ำค่ะ ไม่เป็นไรน่ารักแบบดีมาก โอ้ยยังเมื่อกี้ไม่เห็นนะว่าเป็นการ์ดใครหนึ่งสองสามปึ้ง โอ้ยดูน้องมากลูกหนูกินอะไรป๊อปคอร์นน่ารักจัง นี่โซจังหวาน ปึ้งปึ้ง พี่ซอก อาจจะต้องเอาไปแลกหมดเลยนะเนี่ยเพราะว่าเก็บแต่ซาฮิค่ะ น่ารัก อุ๊ย อ้าโยชิ โยชิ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 น่ารักจัง น่ารักมาก อันนี้เป็นการ์ดขูดแล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันนี้ใครปึ้งปึ้งโยชิอ๋อนี่ไงโยชิ น่ารักนะ แล้วก็มี แล้วก็มีอันนี้เหมือนเดิม นี่ แล้วก็อันนี้เป็นพี่โยชิ เบบี้โยชิน่ารักจัง จบไปแล้วทุกคนกับการแกะบั้มเต็มน้องสมบัติจะบอกว่าแกะสนุกมากแบบมากๆเพราะของสุ่มมันเยอะด้วยแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นดีตอนที่ลุ้นการ์ดอ่ะก็เอาไว้ว่าเดี๋ยวเจอ กันใหม่คลิปหน้าโอเคนะคะไว้เดือนหน้าแล้วเราจะกลับมากับการแกะกล่องเหมือนเดิมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย